นะครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับชี้ตัวดีตัวเด็ดนะครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยในรายการ ONE หนึ่งหกเก้านะครับประจำวันเสาร์ที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคู่เอกนำรายการวันนั้นนะครับก็จะเป็นอนาโตลีมาลิคินนะครับจะพบกับ อูมาคานนะ คู่นี้ก็จะเป็นคู่ชิงแชมป์โลกนะครับ เอ็ม เอ็ม เอ นะในรุ่น Heavyweight นะครับ คู่รองนะก็จะเป็นรถถังจิตเมืองนนท์นะครับจะพบกับจาคอบสมิธนะและคู่ประกอบรายการอีกทั้งหมด เก้า คู่ นะครับ เอาวันนี้นะเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่าง ก้องธรณีนะครับ ส.สมหมายนะจะพบกับทาเกียคาริลอฟนะครับ ในมวยไทย รุ่นฟลายเวทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้อมูลนักมวยกันเลยนะครับ เรามาดูทางด้าน ทาเกียคาริลอฟกันก่อนนะครับ ทาเกียคาริลอฟครับน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ด ปอนด์นะหรือ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลกรัม นะครับส่วนสูง ห้าฟุตเจ็ด นิ้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนนะครับเป็นชาวรัสเซียนะอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับซ้อมอยู่ที่ สมิงพลายมวยไทย สมิงพลายมวยไทยยิมนะครับ ทางด้านทาเกียคาริลอฟเนี่ยมาชกในรายการ ONE ทั้งหมด เจ็ดไฟท์นะเป็นการชนะสามแพ้สี่ นะครับชนะก็เป็นการชนะน็อกเอาท์หนึ่งครั้งนะแพ้แพ้น็อกทั้งหนึ่งครั้งนะครับ ชนะ ที เค โอ ครั้งหนึ่งแพ้ ที เค โอ ครั้งหนึ่งนะครับ สามไฟท์ล่าสุดนะสามไฟท์ล่าสุดนะครับก็แพ้ให้กับซูเปอร์เล็กนะเป็นการแพ้ ที เค โอ ยกที่สอง นะครับ แล้วก็มาชนะคะแนนยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับ ส่วนไฟท์ล่าสุดเนี่ยก็แพ้ น็อกทางด้านนักรบแฟร์เทคนะครับเป็นการแพ้น็อกยกแรกนะครับไฟท์นั้นก็ต้องบอกว่าโดนศอกตาค้างเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านทาเกียคาริลอฟเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่มีสไตล์การชกที่เป็นสไตล์การชกแบบคิกบ็อกซิ่ง นะครับก็คือเน้นหมัด นะเน้นแข้งนะแต่ต้องบอกว่าทาเกียคาริลอฟเนี่ยแข้งเนี่ยยังออกได้ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะครับแต่เขาก็เตะเป็นนะ ส่วนใหญ่ทาเกียคาริลอฟเนี่ยจะเป็นการออกหมัดชุดนะครับการออกหมัดของเขาเนี่ยจะเป็นการออกหมัดฉาบฉวยนะเข้าออกไวนะครับต่อยเน้นคะแนนซะมากกว่านะครับแต่ว่าจังหวะปิดบัญชีนะครับเขาก็จะมีหมัดชุดนะออกเป็นชุดสามารถ ปิดบัญชีได้ นะครับ ทาเกียคาริลอฟเนี่ยช่วงหลังเนี่ยฟอร์มค่อนข้างที่จะ drop ลงไปนะครับอ่าก็สามฟอร์มหลังเนี่ยก็แพ้ถึงสองนะครับชนะเพียงแค่ไฟต์เดียวนะสำหรับทาเกียคาริลอฟนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูคู่ชกของเขากันบ้างนะครับเป็นทางด้าน ก้องธรณีนะครับส.สมหมายนะ ก้องธรณี ส.สมหมายนะครับน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ด ปอนด์นะครับ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะเท่ากันเลยนะส่วนสูง ห้าฟุตหกนิ้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนนะครับ อ่าเป็นชาวไทยนะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีซ้อมอยู่ที่ส.สมหมาย นะครับ ทางด้าน ก้องธรณีเนี่ยมาชกในรายการวันทั้งหมดแปดไฟต์ อ่ะสิบไฟต์ขออภัยสิบไฟต์นะครับเป็นการชนะแปด นะครับแพ้สองนะชนะก็เป็นการชนะน็อกทั้งหมดสามนะครับไม่เคยแพ้น็อกนะครับสำหรับทางด้าน ก้องธรณี ทางด้านก้องธรณีเนี่ยต้องบอกว่าชกในรายการวันมา เยอะเยอะมากนะครับก็ตั้งแต่ วันลุมพินีหกมาเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเรามาดูกันแค่สามฟอร์มหลังดีกว่านะครับสามฟอร์มหลังเนี่ยก็ พ่ายเพียงแค่ซุปเปอร์เล็กนะ ต้องบอกว่าแกชนะรวดมาเลยนะครับฟอร์มที่เรียกได้ว่า โชว์ฟอร์มสวยๆเลยก็คือ ไฟท์ที่ชนะเจ้าเสือใหญ่นะครับถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีมากนะเจ้าเสือใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นนักมวยที่ คอยขัดขา นักมวย คนอื่นตลอดนะครับโหใครที่แบบว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมานะครับ โดนเจ้าเสือใหญ่ขัดหมดนะครับแต่วันนั้นเนี่ยทางด้าน ก้องธรณีเนี่ยเอาชนะเจ้าเสือใหญ่ไปได้นะแล้วก็ <coughs> ไฟล่าสุด นะครับก็แพ้ทางด้านซุปเปอร์เล็ก เกียรติหมู่เก้านะครับแต่ต้องบอกว่าสู้ได้ดีนะเป็นการแพ้ คะแนนนะครับ ทางด้านก้องธรณีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นมวย อ่าฝีมือนะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะอาวุธมีครบทุกลูก นะครับเป็นมวยที่ต่อยรัดกุมนะไม่ค่อย ไม่ค่อยประมาทคู่ต่อสู้ นะครับการ์ดแกเนี่ยจะ ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับเป็นมวยที่เดินได้ถอยเป็น นะครับอาวุธเนี่ยคมหนักแรงทุกลูกนะครับมีความ อ่ามีความอึดความทนทนอาวุธได้อ่ะอ่ามีความทนอาวุธได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับต้องเรียกได้ว่าพอพอโดนแล้วแกเก็บอาการอยู่ นะครับสำหรับ ก้องธรณีเนี่ย เป็นมวยที่เรียกได้ว่า แรกๆที่ผมเห็นเนี่ยนะเป็นมวยแกจะถอยซะเป็นส่วนใหญ่ นะแต่หลังๆพอดูไปดูมานะครับแก อ่า เดินได้นะจังหวะเดินแกเดินดีด้วยนะครับสำหรับทางด้านก้องธรณี วันนี้เนี่ย ต้องมาพบกับทางด้านทาเกียคาริลอฟ นะครับ คู่นี้เนี่ย เลทเปิดนะเลทเปิดมาที่ ทางด้าน ก้องธรณี นะครับถ้าจำไม่ผิดผมดูวันนั้นมัน หนึ่งจุดสี่ศูนย์ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ประมาณนี้นะครับถือว่าเปิดมาค่อนข้าง ลึกนะครับเปิด สูงเลยทีเดียวนะ เออคือ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยมันก็ ห้าสอง อ่ะ นะ ห้าสอง เนี่ย สำหรับทาเกียคาริลอฟเนี่ย ถ้าเป็น ถ้าเป็นในกติกามวยไทยเนี่ย อ่าถ้าเป็นการต่อยห้ายกเนี่ยต้องบอกว่า ก้องธรณีเนี่ย กินหวานเลยนะครับแต่วันนี้มันเป็นกติกามวยไทยจริงๆแต่ว่ามันอยู่ในในนวมเล็ก นะครับซึ่งในรายการวันเนี่ยก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า นักมวยที่ทรงสวยๆยืนมงยืนมวยดีๆเนี่ย มาจบที่ ที่รายการวันเนี่ยหลายคนนะครับโดนน็อกบ้างอะไรบ้างนะครับเนื่องจากว่า คือ รายการวันเนี่ยเขาเน้นที่อาวุธ นะฉะนั้น ลักษณะการต่อยเนี่ย ถ้า ในเหลี่ยมวงในในเหลี่ยมจับเนี่ย ทางด้านก้องธรณีเนี่ยมีมากกว่าอยู่แล้วนะครับแต่พอเป็นในรายการวันเนี่ยเขาแยกเร็วกว่ามวยห้ายกนะครับและการกินเหลี่ยมกินทรงเนี่ยมันไม่มีคะแนน นะครับฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าการต่อยแบบคาริลอฟเนี่ยทาเกียเนี่ยมันเป็นการเข้าออกฉาบฉวยนะครับ มันเป็นการเข้าออกฉาบฉวยนะครับแล้วเขามีความเร็วมากกว่าทางด้านก้องธรณี นะครับถึงแม้ว่าก้องธรณีเนี่ยจะอาวุธหลากหลายกว่านะหลากหลายกว่านะครับแต่ว่า วันนี้เนี่ยผมมองว่า ค่อนข้างยากนะคู่นี้ผมมองว่ามัน ไม่ไม่น่าจะน็อกกันนะครับอาจจะเป็นการชนะคะแนน เลทเนี่ยเปิดมาเนี่ย มันมันมันแพงเหลือเกินนะแต่ส่วนตัวผมมองว่าคู่เนี้ย ก้องธรณีเนี่ยก็อาจจะเบียดเบียดชนะไปได้นะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นชนะคะแนนนะแต่ด้วยเลท เลทที่มันมันแพงมากอะนะครับเลทที่มันสูงขนาดนี้นะครับ อ่าผมเลยมองไปที่ จริงๆอะอยากจะอยากจะลุ้นไปที่ ทาเกียนะแต่ว่า เอ่อถ้าจะเอาชัวร์นะครับผมว่า เข้าก้องธรณีดีกว่านะแต่ว่า คู่นี้ยังไง ต้องออกตัวนะครับ ถ้าจะลุ้นจะเชียร์ก้องธรณีผมมองว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบนะรอชกไปสักสักพักหนึ่งดีกว่าแล้วค่อยลุ้นค่อยเชียร์นะครับเพราะว่า เรทเปิดทีแรกเนี่ยมันมันค่อนข้าง ค่อนข้างสูงเกินไปนะครับ นะรอสักสักนิดหนึ่งผมว่าคู่นี้มันไม่จบเร็วนะครับถ้าเอาชัวร์นะเข้าก้องธรณีก่อนนะครับมีปัญหาอะไรออกตัวได้นะแต่ถ้าจะเอาดูสนุกนะครับ ทาเกียร์คาริลอฟมีลุ้นเหมือนกันนะเพราะว่าทางด้านก้องธรณีเนี่ยแกเป็นมวยต่อยรัดกุมก็จริงแต่ว่าความเรื่องความเร็วเนี่ยแก แกช้ากว่าทางด้านทาเกียร์อยู่ สองสามเก้า ทีเดียวนะครับแต่ถ้า จังหวะเข้าวงในศอกเข่าอะไรอย่างเงี้ยก้องธรณีดูดีกว่าเยอะนะฉะนั้นวันนี้ผมออกถ้าเป็นคนชอบมวยต่อนะครับ ก้องธรณี ทางของคุณแล้ว นะแต่ถ้าเป็นคนชอบลุ้นมวยรองนะครับก็ต้องบอกว่าถามว่าลุ้นได้ไหมลุ้นได้นะแต่ส่วนตัวก็ยังมองว่าก้องธรณีจะชนะนะแต่ลุ้นมวยรองสนุกแน่นอนนะครับวันนี้นะยังไงวันนี้นะ ออกชอบไปที่ก้องธรณีแต่อย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มาวิเคราะห์วิจารณ์กัน นะถ้ามีมวยดีๆคู่ดีๆเด็ดๆนะครับ หรือสกู๊ปดีๆเด็ดๆนะครับผมจะเอามา นำเสนอ ให้ท่านผู้ฟังแฟนๆที่รับชมกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe อ่าก็กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ